รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับอีกเช่นเคยครับ นำเหรียญ พระเครื่อง ยอดนิยมนะครับ นำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ พิมพ์เล็ก เป็นบล็อกนิยมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยมูลนิธินะครับสุขศาลานุเคราะห์นะครับ ของเมืองนครปฐม ได้ขอหลวงพ่อเงินนะครับจัดสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อหาทุนเข้ามูลนิธินะครับ เหรียญรุ่นสุดท้ายมีสองพิมพ์หลักนะครับ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี่คือพิมพ์เล็กนะครับ มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ และเนื้อทองแดงนะครับ โดยเหรียญจะมีขนาดเล็กนะครับ ใช้แจกเด็กและผู้หญิง นิยมแบ่งเป็นนะครับมีบล็อกบล็อกเม็ดตาสองข้างนะครับ นะครับ เม็ดตาสองข้างนะครับ นี่นี่ และบล็อกเม็ดตาข้างเดียวนะครับเพื่อนๆก็คือ ปิดข้างนี้ครับ จะมีอยู่ข้างข้างขวาของหลวงพ่อข้างเดียวนะครับ เม็ดตำแหน่งนี้ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญลมน้ำตานะครับ เดี๋ยวเข้าสู่หลักการพิจารณาเลยนะครับ เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมาครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตครับบริเวณดวงตาของหลวงพ่อนะครับ จะมีเม็ดลูกตาอยู่ทั้งสองข้างนะครับ เป็นบล็อกมีเม็ดตาสองข้างนะครับ นี่ครับข้างนี้จะมีเม็ดตานะครับ ข้างนี้ก็มีนะครับ แต่ถ้ามีข้างนี้ข้างเดียวนะครับถ้ามีข้างขวาของหลวงพ่อซ้ายมือเรานะครับข้างเดียวนะครับจะเป็นบล็อกเม็ดเดียวเม็ดเม็ดตาเดียวนะครับ ก็คือฝั่งนี้จะไม่มีนะครับปิดไว้อย่างเงี้ยครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ เพื่อนเห็นไหม จะมีเม็ดตาอยู่สองข้างนะครับ ให้สังเกตให้ดีนะครับ และเม็ดตาบริเวณ เม็ดตาซ้ายนะครับขวามือเราครับเพื่อนๆ บริเวณตำแหน่งนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเลยนะครับ เป็นแนวดิ่งครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นเสี้ยนวิ่งเลยนะครับ และจุดต่อมานะครับเพื่อนๆบริเวณบริเวณเอ่อ บริเวณใกล้ๆพื้นบริเวณพื้นใกล้ๆขอบเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนแอ่งกระทะนะครับ ผมจะพลิกให้เพื่อนๆดูแนวนี้นี่ อืมนะครับ จะเป็นแอ่งนะครับ แล้วจุดต่อมานะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตครับบริเวณใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ จะมีรอยเหี่ยวย่นนะครับนะครับ เป็นมิติสวยงามนะครับ ผมซูมให้ดู นี่เห็นไหมครับ เป็นรอยเหี่ยวย่นขึ้นเต็มเลยนะครับ สวยงามครับช่างแกะบล็อกของหลวงพ่อเงินนี้นะครับแกะบล็อกได้แต่ ได้ออกมาวิจิตรทุกทุกรุ่นเลยนะครับ ดูเส้นสังกติครับ อืม เพื่อนๆดูบริเวณพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งสาดกระจายเลยนะครับ รวมทั้งเส้นขนแมวนะครับ เส้นขนแมวนี้น่าจะเกิดจากการที่ว่าพอเขาปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ บล็อกเริ่มสกปรกครับเลยเอาแปรงทองเหลือง ปัดทำความสะอาดนะครับ เลยขึ้นเป็นตำหนิขึ้นมาครับ นี่ครับ ดูสังกติครับคมชัดลึก ตัวฟอนต์หนังสือนะครับ นี่คม มีเสี้ยนวิ่งเลยนะครับ ดูความนูน อืม เห็นไหมครับ นูนมีมิตินะครับ ผมพยายามจะพลิกเหรียญให้ดูหลายๆอย่างนะครับ มาครับเดี๋ยวดูหลังเหรียญกันนะครับเพื่อนๆ เมื่อพลิกหลังเหรียญมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณรูเจาะของหูเหรียญครับ จะมีรอยโลหะปิ้นนะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ รูเจาะนะครับ จะเจาะพอดีรูจะ ไม่ใหญ่มากนะครับ จะเล็กพอดีขนาดกับ ห่วงของห่วงของหูเหรียญนะครับ และรูเจาะนะครับมักจะมีรอยเนื้อ เนื้อเนื้อของรูรูหูเหรียญนะครับเหลือไว้อยู่นะครับ เหรียญของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูนะครับตำแหน่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆดูนะอันนี้คือขอบ ขอบของหูเหรียญนะครับ อันนี้เนื้อในครับเนี่ยครับจะมีตำแหน่งนะครับจะเหลืออยู่ครับ จากการเจาะนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหลือนะครับ นี่ ส่วนเหรียญเงินก็รูจะใหญ่กว่านะครับที่ที่ผมเคยพบเคยพบมานะครับรูเจาะจะใหญ่กว่านะครับ และจุดต่อมานะครับเพื่อนๆ บริเวณขอบเหรียญครับ ขอบเหรียญด้านหลังนี้นะครับ มักจะมีรอยตะไบนะครับเนี่ยครับ ปรากฏให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ แล้วพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญจะตึงนะครับ ดูธรรมดาก่อนพื้นเหรียญจะตึงนะครับเพื่อนๆฟอนต์หนังสือคมชัดนะครับคมชัดลึกเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมรอยเสี้ยนนะครับวิ่งสาดกระจายนะครับ เต็มเลยนะครับ ดูเสี้ยนครับเพื่อนๆ ดูดูตัวหนังสือนะครับ อักษรหนังสืออักขระยันต์นะครับขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับนูนชัดเลยนะครับ นะครับสำหรับสำหรับตัวตัดนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นตัดหยามนะครับ ลักษณะจะตัดมานะครับ นะครับจะตัดมาแล้วก็จะฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับเนี่ย สองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่ อืม มาครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเป็นหลักการพิจารณาเหรียญเกแท้ได้นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันในวันนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ